เอกกี้ซอย 31
ครับมาข้อต่อไปชัวร์หรือมั่วครับมีนเคยโดนแอบดูในห้องน้ำฟิตเนสนะครับและเคยถูกส่ง direct มาขอซื้อสเปิร์ม
หนึ่ง
1 2 3ชัวร์
สองสาม
เฮ้ย
ทั้งหมด ข้อแรกก่อนในฟิตเนสห้องน้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ชื่อไอจี BBJ
ฉันเปล่านะ
ฝีมือพี่เอกเหรอ
ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเปล่า
โอ้โหดูไม่มีพิรุธเลย
ยังไงเนี่ย
ดูไม่มีพิรุธสุด
กูต้องเล่นด้วยใช่ไหมไม่ถ้าฉันดูเลย
ๆอ๋อเหรอ
ไม่ไปแอบเนาะขอเลยแหวกเลยเกิด
จะเปิด
ไม่
อะไรขึ้นมีน
มันถูกแค่ครึ่งเดียวอะแต่ผมตอบชัวร์เพราะว่าผมกะว่าสองคนนี้ต้องตอบ
ชัวร์ไว้ก่อน
เล่าเหตุการณ์ก่อนว่าตอนถูกแอบดูเนี่ยมันยังไงอ่ะ
ชัวร์แน่เลย มันไม่ใช่ที่ฟิตเนสครับมันเป็นที่ห้
นอนในห้า
อุ้ย
าง
ง
มันเกิดอะไรขึ้น
ดังแห่งหนึ่งคือมันเป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำโถฉี่ผู้ชายมันจะยาวๆนะพี่
เกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
ในห้องน้ำอะ ผมมายืนอยู่คนเดียวทั้งห้องน้ำอะ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วคนนั้นอะเขาเดินออกมาจากห้อง
ห้องส้วมห้องส้วมห้องส้วม
ห้องส้วมอะเดินออกมาจากห้องส้วมไปล้างมือแล้วพอเขาล้างมือเสร็จอะก็เขามองผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ยืนฉี่อยู่
เออ
เธอยืนห่างหรือยืนใกล้
ยืนตอนแรกก็ยืนห่างแต่พอเขาออกมาเราก็ยืนใกล้ <laughs> privacy นิดนึงเสร็จแล้วพอเขาล้างมือเสร็จอะเขาก็เดินมาฉี่ข้างเรา
คนอะไรออกจากห้องส้วมล้างมือแล้วยังกลับมาฉี่อีกรอบ
มันเกิดปวดฉี่กระทันหัน
เออ
จริงเหรอ
แล้ว
ใช่พี่ผมก็เคยเจ็บปุ๊บปวดฉี่ลืมฉี่
บ้า
จริง
ไม่พี่กัน
ล้างมือนานจังวะ
ได้เหรอ
นั่นแหละ
ได้เหรอ
แล้วพี่คิดดูโถส้วมอะเยอะมากนะห้องน้ำห้างอะเขามายืนแบบข้างผมอะ
แล้ว ก็คือเหงาไง
เหงา
เหงาใช่ป่ะเวลาเราฉี่
เหงาใช่เหงา
ผู้ชายฉี่อ่ะต้องฉี่ติดกันอ่ะ
พี่เอก defend มากเลยอะ
ทำบ่อยอ่ะแม่ทำบ่อยออกตัว
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ฉันไม่กล้าฉี่ตรงนี้ฉันกลัวโดนแอบดู
อ๋อต้องไปฉีด
คือฉันกลัวใจตัวเองแอบดูเขา
แล้วได้ยังไงต่อ
แต่นั่นแหละแล้วเขาก็มายืนฉี่ข้างผมอะแล้วเขาก็แบบผมก็แบบทำตัวไม่ถูก
เขามองเราป้าหรือสายตาเขาเราพอจะเห็นไหม
คือ
เขามองอะไร
ผมไม่รู้อะแต่ว่าผมก็แบบรีบรีบเข้าห้องน้ำแล้วผมก็ออกไปเลยแต่ว่าล่าสุดผมไม่เคยบอกรายการไหนเลยผมโดนอีกแล้วเว้ยพี่แบบไม่ได้โดนอะแต่ว่ามันผมไปอยู่ในเหตุการณ์อีกแล้วเว้ย
รีบทำให้เสร็จเลยจัดการให้เสร็จ โดนอะไร
เฮ้ย
พี่
คือ
อะไรวะ
คือช่วงโควิดพอมันหายมา <laughs> ผมเพิ่งไปเที่ยวกาญจนบุรีมา
เออ อืม
อ่าฮะ
แล้วผมอะปวด
อ๋อ
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
อ่าฮะ
แห่งหนึ่งในปั๊มหนึ่ง
อ่า
อ่าฮะ
แล้วผมอยู่ห้องริมในสุดผมก็กำลังเบ่งเพลินๆเลย
อ่าฮะ
อ่า
อยู่ๆเล่นโทรศัพท์อยู่ๆมันมีเสียงแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนโวยวายกันในห้องน้ำดังมากอ่ะผมก็เลยตกใจมากรีบรีบล้างรีบ
อ่าฮะ
เดินออกมาแล้วเขาบอกว่าแล้วคนที่มีคนอยู่ข้างในแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีคนอะแอบถ่าย
เออ เฮ้ย
จริงเหรอ
แอบถ่ายใคร
เออ แอบถ่ายจากห้องแรกเข้ามา
ไล่มา
แล้วคนเนี้ยเขาอะอยู่ห้องที่สามเขากำลังจะแบบกำลังจะเข้าห้องน้ำแต่เขาเห็นก่อน
เออ
โอ้ย
เออ
แล้วแบบเขาพยายามจะจับแต่ว่า
ดีไม่ถึง
เออจับคนร้ายไว้
จับไม่ได้จับคนร้ายไม่ได้
อ๋อยังไม่ถึงห้องสุดท้ายห้องเธอ
แล้วผมมาอยู่ห้องในสุดผมแบบรอดไป
แต่เธอรู้ไหมว่าเขาถ่ายจากห้องสุดท้าย
รอด
จริงๆคนนั้นน่ะเป็นคนแอบถ่าย
อ๋อ
แล้ว
เออว่ะ
สร้างเรื่องสร้างเรื่อง
จับได้ไหม
จับไม่ได้สุดท้ายจับไม่ได้
จับไม่ได้
เดี๋ยวมารอดูคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
อุ้ย แม่เอาร้อนตัวอีกแล้วร้อนตัวอีกแล้วเช็คเลยเช็คเลย
พี่เอกเอามือถือมาดูเซฟไว้ยัง
เช็คแม่
ฉันอยู่ที่ห้างจ้ะ
ข้อนี้ถูกข้อนี้ถูก
เอกกี้ซอย 31